มือซ้ายจะมือถือ มือขวาสไลด์หน้าจอ เล่น Facebook ส่อง ไอ จี เล่นไปเล่นมาจะปวดคอ ทำยังไงดีล่ะ ปวดคอบ่าไหล่แบบนี้ Office Syndrome ชัดๆ ปวดต้นคอก็ยืดคอก่อนแล้วกัน นั่งตัวตรง เอียงคอไปด้านขวา มือขวาจับที่ท้ายทอยด้านซ้าย แขนข้างซ้ายก็ไขว้ไปด้านขวา ตรงด้านหลัง นับหนึ่งถึงสามสิบ พอนับถึงสามสิบแล้วก็เปลี่ยนข้างได้เลย แล้วเราก็ทำอีกข้างกันนะครับ นับหนึ่งถึงสามสิบเหมือนกัน สมมติว่ายืดครบสามสิบวิแล้วก็แล้วกัน ท่าต่อไปเราก็มายืดกล้ามเนื้ออกกันนะครับ ค้างไว้สามสิบวินาทีเหมือนกัน มือประสานท้ายทอย แล้วก็ยืดอก ยืดไหล่นะครับ สมมุติว่าครบแล้วนะครับ ท่าถัดไปเราก็มายืดสะบักกันนะครับ ยืดแขนสองข้างไปด้านหน้าเลย ท่านี้ค้างไว้แค่สิบห้าวินาทีก็พอนะครับ ท่าต่อไปก็คล้ายๆท่าเมื่อกี้เลย แต่ว่าเราจะเอามือมาประสานท้ายทอย แล้วก็กดคอลงไป ค้างไว้สิบห้าวินาทีนะครับ อืม ค่อยสบายขึ้นหน่อย แล้วก็มาถึงท่าสุดท้ายนะครับ คล้ายๆกับท่าแรก แต่ว่าทีนี้ก็ให้คางไปแตะหัวไหล่เลยนะครับ เหมือนเดิมเลย ค้างไว้สามสิบวินาทีเหมือนกัน อ่ะ ครบแล้ว แล้วก็ทำอีกข้างนึงนะครับ อ่ะ กำมือหน่อย อืม พอยืดเสร็จแล้วก็อาการดีขึ้นเยอะเลย อันนี้ก็เป็นตัวอย่างท่ายืด Office Syndrome นะครับ